สวัสดีค่ะ เช้านี้มาถึงหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะ ในเพื่อนบนถนนพัฒนาการคนที่รักการพัฒนาตัวเองทุกคนนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จินมองว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่จินรักมากด้วยเช่นกันเล่มหนึ่งนะคะ ก็อ่านจบไปหลายรอบนะคะ และก็ ทำตามด้วย นะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์แบ่งปันสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่รักการพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากจะ ดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่นะ ต้องใช้คำว่าศักยภาพที่ซ่อนอยู่จาก ตัวเรานะ จากเรานี่แหละที่เป็น เมล็ดพันธุ์ หรือว่าเป็นฮีโร่ตั้งแต่เกิดด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่า จะเห็นว่าสเปิร์มเป็นล้านล้านตัว ไข่เป็นล้านล้านฟอง แต่มีแค่เซลล์2เซลล์จากสเปิร์ม1เซลล์ จากไข่1ฟอง ที่ จุติกลายมาเป็นเรา ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ The Magic ของ รอนดาเบิร์น พูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องของพลังแห่งการสำนึกรู้คุณ หรือว่าพลังแห่งการขอบคุณค่ะ ลักษณะเล่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีก็ดูแบบมหัศจรรย์มาก นะคะ ซึ่ง คำคำเดียวบอกว่าเปลี่ยนได้ทุกสิ่ง นั่นก็คือ เรื่องของ คำว่าขอบคุณ แล้วขอบคุณจะขอบคุณแบบไหน ขอบคุณแค่ว่าพูดออกไปว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เพียงพอหรือเปล่า ซึ่งคำนี้จริงๆแล้วเราก็ขอบคุณกันมาทั้งชีวิตนะคะ ซื้ออาหารมีคนทำอะไรให้เราก็ขอบคุณรับของเราก็ขอบคุณ แต่ขอบคุณแบบนี้ทำไมชีวิตยังไม่เปลี่ยนนะ ก็อยากให้ ลองค้นหาวิธีการขอบคุณที่จะเป็นพลังสั่นสะเทือนหรือว่าแรงดึงดูดให้เกิดความมหัศจรรย์ในชีวิตของเราเกิดขึ้นใหม่ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ ทำเป็นเวิร์กช็อปนะคะ เวิร์กช็อปเอาไว้ให้นะ ทั้งหมดนะ 28 วัน ทั้งหมด 28 วันเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกก็คือให้คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต นะคะ ก็จะมีเวิร์กช็อปให้ สิ่งดีๆในชีวิตที่เกิดขึ้น ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ฝึกนะ ซึ่งจินเองเป็นมาก่อน เราแทบจะมองไม่ออกเลยว่าสิ่งดีๆในชีวิตมันมีอะไรบ้างนะ นะคะ แต่พอเราได้ฝึกที่จะมอง เฮ้ย การที่เรา ได้กินอาหารและเรายังรับรู้รสชาติหวานมันเค็มกลมกล่อมอร่อย ก็โคตรเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของวันนี้เลย นะพอพูดถึงจุดนี้กับสถานการณ์นี้ถ้าใครที่เคยเป็นโควิดนะซึ่งจินผ่านจุดนั้นมานะจะรู้เลยว่าการที่เราเสียต่อมรับรสไปเนี่ยค่ะ โคตรเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตเศร้ากินอะไรก็ไม่อร่อยบางมื้อก็เค็มปี๊ดนะบางวันก็หวานจัดนะบางวันก็เลี่ยนซะ นะต่อมรับรสมัน error ค่ะนะจากโควิด แต่ เวลาที่เราสบายดีโคตรเป็นสิ่งดีๆในชีวิตและเป็นความมหัศจรรย์จังเลย นะหรือสิ่งดีๆอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นการได้ที่จอดรถนะคะหรือนะคะวันนี้ลูกตื่นไปโรงเรียนเช้าพูดว่านอนสอนโอ้โหเป็นสิ่งดีๆในชีวิตเลยอะไรต่างๆแบบนี้ นะคะ เราฝึกที่จะคิดถึงสิ่งดีๆแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะแล้ววันที่2นะคะผู้เขียนก็ได้พูดถึงเรื่องของการสร้างมหัศจรรย์ด้วยก้อนหินมหัศจรรย์ นั่นก็คือสิ่งนี้ให้ทำก่อนนอนค่ะนะคะเดี๋ยวลองดูเวิร์กช็อปในหนังสือนะจินก็อาจจะไม่ได้พูดให้ทั้งหมดนะคะแต่อยากรีวิวให้ว่า ถ้าเราจะฝึกตัวเองให้เป็นคนหนึ่งที่ train อยู่กับบางสิ่งบางอย่าง และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตบางทีสิ่งเล็กๆและพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเราแล้วอยู่รอบๆตัวเราแล้วเราก็มองข้ามมันไปค่ะ แต่หนังสือเล่มนี้จะพาเรากลับมานะคะด้วยการฝึกเวิร์กช็อปทุกๆวันวันที่3จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ตรงไปตรงมานะคะ หลายๆครั้งที่เราแบบพูดคุยนะแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กำลังใจกับคนนอกบ้านแต่คนข้างๆตัวเนี่ยนะคะหรือคนในบ้านเนี่ยโอ้โหแค่สายตาก็จะกรีดเข้าไปถึงหลอดเลือด แดง <laughs> นะคะกรีดเลือดกรีดเนื้อกันเลยทีเดียวนะคะเอะอะเอะอะนิดๆหน่อยๆก็เหมือนกินรังผึ้งมาอารมณ์นั้นเลยนะคะฉะนั้นแล้ว เราก็จะได้ฝึกค่ะว่าเขาจะพาเราทำอะไรในเวิร์กช็อปหรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินค่ะ เรื่องของการทำงานนะคะหรือแม้กระทั่งการปลดปล่อยตัวเองในเรื่องของพลังงานด้านลบนะคะ การดึงดูดเงินว้าวนะคะหัวข้อนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ก็มีหลักฐานเกิดขึ้น มากมายเหมือนกันนะคะลองสืบค้นดูแล้วก็ถ้าอยากจะลองดูแบบเงียบๆนะในบางคนก็อาจจะยังไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ลองดูพิสูจน์ด้วยการ ใช้เวิร์กช็อปจากหนังสือเล่มนี้ในการสร้างนะสร้างพลังแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองดูค่ะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆค่ะนะเดี๋ยวเราลองไปดูใน title ของเขาคือคำถามคือคุณเชื่อเรื่องมหัศจรรย์ไหม เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ตอนนี้ชีวิตอยากเจอเรื่องมหัศจรรย์นะเชียร์เลยเล่มนี้ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนังสือนะคะแต่เป็นหนังสือที่จินอ่านแล้วจินมีความประทับใจแล้วจินเอา มานำมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลง เล็กๆซึ่งมันเป็นพลังที่มีความสุขพลังที่ยิ่งใหญ่กับตัวเองก็อยากเอามาแชร์ นะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง จำเมื่อตอนที่คุณเป็นเด็ก และมองชีวิตด้วยความทึ่งพิศวงได้ไหม ชีวิตช่างเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์และน่าตื่นเต้น แม้สิ่งเล็กๆที่สุดก็ยังทำให้คุณตื่นตาตื่นใจ เห็นเพียงน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า ผีเสื้อที่โฉบฉวัดเฉวียงอยู่ในอากาศ ใบไม้หรือก้อนหินแปลกๆบนพื้น คุณก็หลงไหล ลองนึกภาพลูกเรานะคะเด็กน้อย อะไรก็เกิดเสียงหัวเราะได้แค่คุณพ่อคุณแม่จ๊ะเอ๋หรือพูดคำซ้ำๆก็หัวเราะได้ หัวเราะได้เป็นวรรคเป็นเวรหัวเราะได้โดยที่ทำให้เราก็เกิดรอยยิ้มเสียงหัวเราะด้วยตามเขาไปอะค่ะ ช่างเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ ฟันหลุดก็ตื่นเต้น ลุ้น จะมี นางฟ้าฟันนะเอาของขวัญเอาตังมาไว้ใต้หมอนหรือเปล่าลูกจินเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลุ้นทุกครั้งที่ฟันน้ำนมเขาหลุดแล้วก็จะเป็นเรื่องที่เขาตื่นเต้นมากๆที่จะรอลุ้นว่าตื่นเช้ามาจะมีของขวัญใต้หมอนหรือเปล่านะ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็พอรู้นะคะว่าใครเป็นคนให้เขา แต่ก็ตื่นเต้นว่าฟันน้ำนมนางฟ้าฟันมาเมื่อคืน อะไรแบบนี้ค่ะ นะคะหรือแม้กระทั่งเทศกาลคริสต์มาสนะ ซันตาคลอสจะมาอย่างเงี้ยค่ะซันตาคลอสที่ไหนจะไม่เหม็นถุงเท้าดำๆเลยเหรอแต่ซันตาคลอส ก็ต้องเอาของเล่นเอารางวัลเอาของขวัญมาใส่ในถุงเท้าอะค่ะ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่เด็กๆก็เชื่อแล้วก็รอคอย ถ้าคิดแล้วก็มีความรู้สึกว่าบ้าไปหรือเปล่านะโง่ไหมนะ <laughs> แต่นะคะ เราอะ ทำไมเราไม่ยอมเชื่อสิ่งที่มันเป็นเรื่องอาจจะดูโง่เง่านะแต่มันเกิดผลลัพธ์แล้วเกิดความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะ นะคะ เราลืมสิ่งเหล่านั้นจะด้วยอะไรก็ตาม นะแต่การกลับมาค่ะการกลับมาที่การสำนึกรู้ว่าเรายังมี เรื่องพิเศษ มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายที่จินพูดไป ต้นคลิปอะนะคะ ถ้า วันนี้เรายัง รับรู้รสชาติหวานมันเค็มกลมกล่อมอร่อย ก็เป็นความพิเศษมหัศจรรย์ที่ร่างกายได้ให้กับเรามา เรายังรู้อุ่นร้อนหนาวเย็น เราก็ยังมีผิวหนังที่คอยปกป้อง อวัยวะคุ้มครองเชื้อโรคไม่ให้เข้าร่างกายเราได้อย่างแบบ ด่วนกระทันหันให้เกิดการเจ็บป่วย ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และพิเศษสุดๆนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ สิ่งเหล่านี้คิดได้นะคะจินก็คิดได้แต่ถ้าแต่ให้ดีนะคะถ้า จะว่าไปนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัยค่ะ จะให้ดีฝึกให้เป็นนิสัยมองทุกสิ่งอย่างมันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่เหมือนกันกับวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์เนาะ ที่ จินเองก็ อยู่คนเดียวนะตอนนี้อยู่ที่บ้านนะส่งลูกไปเรียนเรียบร้อยแล้ว นะคะ แต่ก็มีความมหัศจรรย์คือสามารถที่จะพูดคุย นะคะกับเพื่อนๆที่เป็นคอเดียวกันนะต้องเรียกว่าคอเดียวกันนะเคมีเดียวกันนะ ชอบในเรื่อง เดียวกันชอบอ่านหนังสือชอบพัฒนาตัวเองเนี่ยค่ะก็ได้เอาหนังสือมาแชร์ให้ฟังมาเล่าให้ฟัง ก็ไม่ต้องออกจากบ้านก็เป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคะเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าสูตรแห่งความมหัศจรรย์คืออะไรข้อหนึ่งคือคิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจคำว่าขอบคุณเนี่ยแหละค่ะแต่คำว่าขอบคุณที่จะสร้างความมหัศจรรย์หรือว่าเป็นพลังของการดึงดูดสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิต คือการขอบคุณอย่างซาบซึ้ง ขอบคุณด้วยอารมณ์ความรู้สึกของการมีอยู่และได้รับจริงๆขอบคุณน้ำขอบคุณไฟขอบคุณดินฟ้าอากาศโอ้โหขอบคุณไปขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ เพราะวันนี้ต่อให้แดดร้อนถ้าวันหนึ่งไม่มีแดดลองนึกภาพไม่มีพระอาทิตย์ที่ให้ความร้อนแม้วันนี้เรารู้สึกร้อน ร้อนหนักๆร้อนมากๆร้อนแผดเผาแต่ถ้าวันหนึ่งไม่มีพระอาทิตย์ หรือเราเกิดอยู่ใน ซีกโลกที่ พระอาทิตย์ส่องแสงไม่ถึงหรือมีพระอาทิตย์แค่น้อยนิดในต่อวันน่ะ เราจะเหน็บหนาวขนาดไหนเราจะใช้ชีวิตยังไง ต้นไม้ ที่ใบต้องการการสังเคราะห์ปรุงแสง ซึ่งเป็นอาหารให้เราอีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ต้องการแสงในการปรุงอาหารบำรุง ต้นรากผลใบของเขา และออก ผลิดอกออกผลเพื่อให้เราได้กินมีชีวิตอยู่ เห็นไหมคะทุกอย่างเป็นห่วงโซ่ที่เราต้องสำนึกรู้คุณ และกล่าวขอบคุณ เช่นกัน ยิงก็แปลกใจแล้วมีความรู้สึกมหัศจรรย์กับตัวเองเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนจินก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเป็นคนไม่ค่อย ต่อล้อต่อเถียงมีปากมีเสียงกับใครแต่ก็เป็นคนลึกๆแล้วผูกใจเจ็บกับสิ่งที่ คนอื่นทำแล้วเป็นคนเจ็บแล้วจำแล้วจำไม่ลืมอะค่ะ ซึ่งมันไม่เป็นเรื่องที่ไม่ดีกับตัวเองในชีวิตตัวเองด้วยนะคะเพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่เราจำอารมณ์ความรู้สึกที่เรา รับรู้ค่ะเขาเก็บลงไปใต้จิตใต้สำนึก แล้วผลของจิตใต้สำนึก นะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่ขับเคลื่อนเดี๋ยวจินจะ หาหนังสือมาเล่าให้ฟังมีเล่มหนึ่งเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก ซึ่งตอนนี้อ่านไปนานแล้วแล้วเก็บไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวหาก่อน แต่นั่นแหละค่ะมันก็คือฝังเนาะแล้วสิ่งที่เรารู้ตัวอยู่ทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งจินรู้ว่าจินกำลังทำอะไรอยู่พูดอะไรอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของจิตใต้สำนึกซึ่งมีแค่ 5% แต่ 95% ที่ เป็นเราในวันนี้ค่ะไม่ว่าสิ่งที่ดียอดเยี่ยมแล้วหรือสิ่งที่มันเลวร้ายก็ตาม มาจากจิตใต้สำนึกอีก 95% ซึ่งเรา ควบคุมและคอนโทรลไม่ได้เลย แต่เขาควบคุมเราแต่เราฝึกได้นะคะเดี๋ยวหนังสือเล่มนั้นก็ดีมากๆเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังแต่กำลังจะบอกว่าด้วยพลังแห่งการขอบคุณเนี่ยค่ะ ทำให้จินชะล้างค่ะ ความที่เป็นคนเจ็บแล้วจำแล้วจำทนจำนานเนี่ยแล้วมันไม่ดีกับตัวเองเนี่ยค่ะดีไม่ดีกับชีวิตไม่ดีกับสิ่งที่มันหมักหมมแล้วเกิดปัญหาในครอบครัวก็ด้วยการเงินก็ด้วยนะคะ ทำให้มันชะล้างไปได้ด้วยพลังแห่งการขอบคุณเพราะเราสำนึกรู้ค่ะ อย่างเวลาที่จิน เห็นคน งานก่อสร้าง ถนนบ้าน หรือคนเก็บขยะค่ะ <coughs> จินจะรู้สึกขอบคุณหรือแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ ในสวนในที่สาธารณะหรือห้องน้ำปั๊มก็ตามจินจะกล่าวขอบคุณแม่บ้านทุกครั้งที่ออกมาแล้วเจอเขา ขอบคุณนะคะห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ทำห้องน้ำให้ใช้ได้สะอาดมากเลยค่ะอะไรเงี้ย เป็นการขอบคุณจริงๆไม่ได้เป็นการสร้างภาพเพราะจินก็ไม่รู้จักเขาเขาไม่รู้จักจินขอบคุณเสร็จแล้วจินก็ออกมาแต่ด้วยหัวใจที่ซาบซึ้งจริงๆ เพราะถ้าเขาไม่ทำเราอาจจะต้องไปนั่ง ยองๆแล้วก็ด้วยความรู้สึกปิดจมูกปิดปากเคยไหมคะเข้าห้องน้ำที่ไม่สะอาด และเหนือไปกว่านั้นค่ะ ทำไมจินถึง ถูกชะล้างด้วยพลังแห่งการขอบคุณ เรื่องแบบนี้มาถึงแบบตัวเองที่มันเป็นแบบนิสัยติดตัวมาเลยนะคะเพราะอะไร เพราะลึกไปกว่านั้น คนที่เขาไปทำงานไม่ว่าจะเก็บขยะล้างห้องน้ำก่อสร้างถนนก่อสร้างถนนหนทางก่อสร้างบ้านหรือว่า ทำงานแบบผลิตยางรถยนต์หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราสะดวกสบายทุกวันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะ ว่าเขาเป็นลูกของ ใครสักคนหนึ่งที่เป็นที่รักมากๆ เขาเป็นพ่อแม่ของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นที่รักแล้วเรากำลังชื่นชมอยู่ก็ได้ พอมองภาพตรงนี้เห็นไปพร้อมกับจินไหมคะ ความหมายก็คือ วันนี้ที่จินรู้สึกว่าจินได้รับความสะดวกสบายทั้งถนนหนทางรถยนต์ ข้าวปลาอาหาร หรือแม้กระทั่งน้ำไฟที่ใช้ มาจากคนที่เขารับผิดชอบและทำงานด้านนี้แหละ แต่วันหนึ่งอาจจะมีเพื่อนหรือคนไม่รู้จักสักคนหนึ่งเป็นใครไม่รู้ ที่เขาทำให้รู้สึกโกรธทำให้เรารู้สึกไม่พอใจค่ะ แล้วก็โกรธเขา เขาก็ทำผิดจริงๆ แล้วก็รู้สึกให้อภัยเขาไม่ได้เลย แต่ถ้าวันหนึ่งอะค่ะ คนที่ทำให้เรารู้สึกโกรธเจ็บปวดคนนั้น กลายเป็นป้าแม่บ้าน ที่ล้างห้องน้ำอย่างสะอาดวาววับแล้วเราเข้าไปเชื้อโรค น้อยมากที่จะก่อให้เกิดความอันตรายกับร่างกายเรา แล้วเป็นห้องน้ำที่สะอาดวับแล้วเราประทับใจมากๆคนนั้นล่ะ เราจะยังโกรธเขาอยู่ไหม เราจะให้อภัยเขาได้บ้างหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ย้อนคิดนะคะ เพราะเราในวันนี้ตัวเราในวันนี้แน่นอนค่ะ ไม่ได้เป็นที่รักทั้งหมด กับคนที่พบเจอตั้งแต่ตอนแรกแหละ แต่ถ้าได้รู้จักคบหาพูดคุยก็หรือว่าสร้างคุณค่าต่อกันก็เป็นอีกเรื่องนึงในอนาคตนะคะ แต่แน่นอน 100% ตัวเราวันนี้จินเองก็ดี คุณก็ด้วย เราเป็นที่รักมากของพ่อแม่ เราเป็นที่รักมากศรัทธาเคารพที่สุด กับลูกกับสามีกับภรรยาของเรา หรือกับลูกศิษย์ลูกหา กับเพื่อนร่วมงานที่เห็นฝีไม้ลายมือของเรา ดังนั้นแล้วถ้ามีคนข้างนอกที่เขาไม่ได้รู้จักเรา ไม่ได้คบหาเรา ไม่รู้จักตัวตนเรา เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินเรา หรือต่อว่าเรา ให้อภัยเขาได้ไหมคะ และถ้าการให้อภัยนั้นมันทำให้เรารู้สึก เบาสบาย ทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น ทำให้ความสุขเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และพบความมหัศจรรย์ขึ้นในชีวิต ได้ทุกๆวัน ให้อภัยได้ไหมคะ คำตอบก็คือให้อภัยได้เนาะ เพราะเราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่แล้ว นะคะ เอาล่ะค่ะ หายไปไหนแล้วนะ ข้อ2 คำมหัศจรรย์การสำนึกรู้คุณหรือกล่าวคำขอบคุณนะคะ ลองดูนะคะ พูดยาวเลยเนาะ 2 ยิ่งคิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจ นะคะ มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้นเท่านั้น อันนี้มันก็อยู่ ในสิ่งที่จินกล่าวไปเมื่อกี้แล้วนะคะ คือกล่าวคำว่าขอบคุณอย่างซาบซึ้งและขอบคุณจริงๆ ไม่ใช่แค่ขอบคุณตามมารยาทที่ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเงี้ย นะคะ ขอบใจนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคำที่ ขอบคุณตามมารยาท ไม่ได้ขอบคุณจากความรู้สึกของการสั่นสะเทือน ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆและจินก็รู้สึกขอบคุณจริงๆที่ฟังจินมาถึงตอนนี้ไม่รู้ได้อะไรหรือเปล่าแต่แน่นอนค่ะหนังสือเล่มนี้ให้คุณได้จริงๆ นะคะยิ่งคิดยิ่งสำนึกรู้คุณนะคะคุณจะยิ่งได้รับฉะนั้น28วันนะคะที่เป็นเวิร์กช็อป นะครบทุกด้านทุกมิติของชีวิตนะคะที่จะทำให้เราเป็นคนใหม่ ที่ มีความสุขง่ายๆมีความสุขง่ายๆก่อนเลยโดยที่อาจจะยังไม่รู้สึกว่า ความมั่งคั่งเงินทองเมื่อไหร่จะมานะไม่ต้องไปกังวลตรงนั้น ความรู้สึกง่ายๆก็โคตรเป็นความมหัศจรรย์ค่ะที่เราอาจจะไม่เคยมีมาเลย นะคะ และถ้าวันนี้มันเกิดขึ้นง่ายๆโคตรเป็นความมหัศจรรย์และเป็นความพิเศษ นะที่จะทำให้ชีวิตเราไปต่อได้อย่างมีความสุขเนาะ เห็นไหมคะ นะลองดูนะคะ ทั้งหมดนี้ในเล่มนี้นะคะก็ ไปลองหามาอ่านนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะราคาตอนหน้าปกหลังปกนะคะปก245 บาทนะคะ จึงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ <laughs> ไม่ได้มีลิงก์ affiliate ให้ซื้อด้วยนะคะจริงๆจะแปะก็ได้แต่ว่าไม่แปะนะคะก็ให้เพื่อนๆ ไปดูที่ร้านหนังสือหรือสั่งที่ออนไลน์ได้เลยนะเล่มนี้จินสั่งออนไลน์แล้วก็ จริงๆขาดตลาดไปนานมากเขาเพิ่งเริ่มพิมพ์ออกมานะจินก็ซื้อทันตอนที่รอบพิมพ์ออกมา รอบล่าสุดนี้แหละค่ะนะคะสำหรับเล่มนี้นะซึ่งก่อนหน้าที่จะมีเล่มนี้ก็เป็นของตัวเองก็ฟังผ่าน หนังสือเสียงซึ่งก็มีหลายช่องหลายรายการที่เขาเอามาอ่านไว้อ่านเต็มเล่มเลยก็มีนะคะแต่มันก็ยังไม่เทียบเท่ากับมีแล้วได้จับสัมผัสได้กลิ่นอายของหนังสือด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณหนังสือดีๆขอบคุณผู้เขียนนะคะขอบคุณรอนดาเบิร์นนะคะที่ถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาทำให้เป็นทางลัด นะทางด่วนที่จะทำให้ชีวิตสุขง่ายสุขเร็วและเกิดความมหัศจรรย์มีความพิเศษในทุกๆวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะพอประมาณแล้วนะคะสำหรับจินไปแล้วนะคะการอ่านหนังสือรีวิวหนังสือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จินมีความสุขที่จะได้ทำแล้วก็ขอบคุณที่ รับฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีนะคะขอบคุณและขอบคุณและขอบคุณค่ะ